ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไอโฟนเนี่ย
ไอโฟน
อ่า
ไลนิ่ง
ไลนิ่งไลนิ่งไลนิ่ง
หลับจริงๆด้วย
เอาเงินใส่กระเป๋าได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะขยายเดี๋ยวผมไปขยายกระเป๋า
หลับ
ลูกชายคุณก่อนนะกระเป๋าจะ
อืม
อ่ะ
เล็กไปหน่อย
อืมอืมได้ไม่ได้ลูก
แกล้งหลับเหรอเรา
พูดปุ๊บ
เองรับเรียกก็พุบแล้ว
พูดปุ๊บตื่น
แกล้งหลับเหรอเราอ่ะ
อืม
อืม
หลับซะ
พลังครับอีกแบบได้มาใส่ได้เลย
อืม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 
พี่พรของคุณกำลังนั่งนับเงินอยู่นับเงินอยู่ล่างบนเลยล่างบนเลยกำลังนั่งนับเงินอยู่พี่พร
หมดมีพรซื้อเต็มที่ไม่เกินห้าสิบบาท
<laughs> เขาบอกเขาบอกว่าลูกชายช่วยเขากำลังต้องการใช้เงินพอดีเล
อ่า
ย
งวดที่แล้วก็ถูกอืม
ลูกชายช่วยเขาไปแล้วก็ถูกใช้เงินบ่อยนะ <laughs> ลักษณะแม่พรช็อตบ่อย <laughs> นะ นะ แทนคุณนะเขาเรียกทดแทนบุญคุณนะ นะแม่พรเลี้ยงเขาไปอย่างดีเขาก็ให้สองงวดติดๆแหละ
อืม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ยี่แปดเดี๋ยวดูให้นะไม่ต้องห่วง
โอ้ยวันนี้เพิ่งสิบหกเองตั้งเกือบสิบวัน
อีกอีกเอ้ยสิบวันสิบสองวันสิบสองวันใจเย็นๆนะยี่สิบแปดอีกสองสองวัน
สบาย ได้อะน่าจะได้อะออกแล้วก็
ออกน่าจะออกแล้วครับ
อืม
น่าจะออกแล้วครับ
มาได้ออกแน่ได้ออกแน่
ออกแล้ว เดี๋ยวต้องใช้รถให้รถช่วยเขาหน่อยอะก็จะมีแบบรถ
เขามีให้ใช่ไหมอ่าเขามีเห็นเขาจอดอยู่ข้างคันเล็กไม่ใหญ่ของเรามันใหญ่
มีให้อีกอะ ใช่ เพราะว่าลองทางโรงพยาบาลให้ไง
อ่า
แล้วก็มีอะไรที่เขาให้อีกอันเนี่ยอะไรเนี่ย
ของ
เป็นเป็นรถแบบใส่ตู้
ตัวพยุงอ่ะ
รถเข็นรถ เขาอยากจะขอว่าถ้าถ้าอาทิตย์หน้าพี่ว่างอะค่ะอยากให้มาสัก บ่ายๆก็ได้ค่ะเพื่อจะ รับมอบรถเข็นให้แล้วก็
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนัดกัน
แล้วก็ เออเจ้านายก็กลับมาจากอเมริกา
อเมริกาใช่ไหมได้
อาทิตย์หน้าพี่ช่วยเซ็ตวันให้หน่อย
อืม
อืม
อะไรนะมอบเงินสดให้อีกเหรอ
อืม ใส่ล้อใส่ล้อมารถไฟมารถไฟมามีคนมอบของขวัญเป็นรถไฟมาดอกกุหลาบพอครับพี่ท็อปบอกต้องการแค่ดอกกุหลาบพอ
คูปองเงินสด
อืมไม่ต้องหรอกรถไฟไม่ต้องเอาปลาวาฬมาหรอก
ยิ่งใหญ่เออ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เรายิ่งเสียเปรียบ
หลอก หลอกให้เราให้พวก เอฟ ซี ส่งมา
อืม
หมดไปเป็นสี่ห้าหมื่นเราได้เท่าไหร่หมื่นกว่าบาท
อืม
นอกนั้นเข้าไปหมด
ไม่เอาขอขอกุหลาบพอไม่ไม่เอามากุหลาบดีกว่า
เอากุหลาบมา
มันเหมือนเราซื้อความรู้สึกอะครับ
อืม เขาคิดว่าเราจะได้เยอะไงเขาก็อยากจะช่วยแต่นี้มันไม่ใช่
ถ้าให้ความอืม ครับ เอาจริงๆอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เจ็ดเจ็ดสิบเอ้ยหกสิบสี่สิบแล้วประมาณนั้นเลยอ่ะ เจ็ดสิบสามสิบหกสิบสี่สิบประมาณเนี้ยครับ มันหายไปเยอะอ่าดอกกุหลาบดีกว่าครับสบายๆไม่ไม่เยอะมากแต่หลายคน แบ่งๆกันไปนะครับขอบคุณครับ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเจอไปใครไปยี่แปดได้กินกะเพราแน่เดี๋ยวพี่ท็อปจะผัดกะเพราให้กิน
เดี๋ยววันนั้นจะผัดทั้งวัน
อ่าผัดทั้งวันเลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงสิบโมงเป็นต้นไป
อ่านะครับ
เดี๋ยวทำเป็นแบบคุก
นี่นะครับมากิน
แล้วเช็คเลยกะเพรากะเพราทะเลมีกี่ละกี่นายยี่สิบผัดรวมมาเลยแล้วตักข้าวราดราดราดไข่ดาวโปะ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 ไปเลย
โอเค อ่า อ่า อ่าน่า น่า อ่าเรียบร้อยกินได้เลยกินได้ทั้งวัน
แต่เรามาคิดดูแล้วนะหนึ่ง เออ เราต้องใช้พวกพวกจานที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
กระดาษใช่ไหมพี่
เออไม่ต้องมาเอากล่องกล่องไม่เอาคนเอากลับบ้านได้
อืมเป็นจานเป็นเป็นจานนี่หว่า
อื มเอาเป็นจานได้เขาต้อง
จานช้อนเขากินเลย
คืออยากให้เขานั่งทานแล้วก็มีความสุขอยู่นั้นในจะเอาใครมาได้ไม่ต้องอะไรประมาณเนี้ย
อืม
บางคนเห็นไหมที่สตง
โอ้โหคือแท็กซี่
เห็นแล้วแบบ
โอ้โห
มันทำไมต้องมาขนาดนี้
พากันมาพากันมาพากันมาเยอะๆมากินเลยเลย
มาเลยมาเราเลี้ยงไม่อั้น
มากินเท่าไหร่กินเลยนะแต่อย่าขนกลับเลยเชื่อผมนะ
เราเลี้ยงไม่อั้นขนมนมเนยไอตรงไอติมเรามีเลี้ยงหมด
กินหมดกินได้เลยหมดแล้วเดินมาเอาหมดแล้วเดินมาเอานะหมดแล้วกินกินกี่รอบก็ได้
มาเลย อืม
แต่อย่าขนกลับแค่นั้น
แล้วกลางคืนเราจะดูเมนูกลางคืนนะอาจจะมีกระเพาะปลาร้อนื
อ ม
ๆอาจจะมี ซุปทูน่า
แต่แต่เป็นเนื้อปลานิลนะ
ซุปปลานิล
เนื้อปลาดอลลี่
ซุปปลานิลนะ
ดูมัน
อืมนะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตเราน่าจะเลิกประมาณเที่ยงคืนเนี่ยแล้วก็อาจจะมี
นี่ครับเที่ยงคืนเที่ยงคืน
ดูว่าเราจะมีอะไรเลี้ยงตอนดึกๆดื่นๆนะอาจจะมีขนมปังปิ้งทาเนยอย่างเงี้ย
ได้ ส้มตำปู ส้มตำนี่ดิ ส้มตำที่เขาบอกมันยุ่งยากของมันเยอะแต่แต่ถ้าใครจะเอามาไม่ว่านะครับแต่เราจะไม่เตรียมเราจะไม่ถ้าเป็นโรงครัว
มันยุ่งยากแล้วมันน้อย ไม่ว่าไม่ว่า เพราะว่าส้มตำเนี่ยแป๊บเดียวก็หมด
อืมเครื่องมันเยอะ
ถ้ามะละกอมาถึงห้าหกสิบโลเนี่ยสิบโลมาแป๊บเดียว
อืม ใช่ใช่
แล้วตำช้ากว่าจะครกนึงกว่าอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่
นอกจากตำทีเดียวรวมไปเลยใส่ถาดไว้แล้วตักแต่มันก็ไม่อร่อยนะมันจะเซ็งนะ
ถ้าวันงานถ้ารวมอยู่ดีๆรวมกันมาเป็นวันหยุดจะมาทำมาเลี้ยงได้เลยถ้าไม่แจ้งล่วงหน้าเราก็มีสถานที่ให้แต่ถ้าแจ้งล่วงหน้าเราจะมีป้ายเขียนให้แล้วก็จะไลฟ์ให้จะบอกให้จะบอกกับทุกคนว่ามีคนมาร่วมบุญกันเยอะนะประมาณนี้นะครับอยากให้แจ้งล่วงหน้านะ
ได้เลย อะไร
อ๋อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีมีกายภาพบำบัดนะทางน้ำนะตอนนี้ยังไม่ได้ลงน้ำเลย นะเพราะว่าเขายังติดสายฉี่ฉี่อยู่ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นนะครับ
ก็บอกต่อๆไปนะครับยี่สิบแปดบอกต่อๆกันไปพี่น้องแท็กซี่นะครับ ก็มาแต่เช้านะครับผมจะเปิด ตั้งแต่ตีห้านะครับเข้ามาเลยตีห้า คันแรกมา เมื่อก็ปีที่แล้วมั้งคันแรกนะมาจากอะไรอ่ะ
มา มา
เอ่อ เที่ยงคืนมั้ง
ไม่ไม่ไม่มาตั้งแต่
ฮะ
สี่
เราไปแต่ทุ่มเนี่ยเราไปทุ่มหนึ่ง
กี่โมง ทุ่มเหรอ
ทุ่มใช่เขามาตั้งแต่หกโมงเย็น
ทุ่มมาจอดสองคัน
อ้าวเหรอ
มาจอดแล้วอ่ะ
ทุ่มหนึ่งแล้วพี่ท็อปเขาบอกให้ลงไว้เลยเดี๋ยวพิเศษให้
ให้ตังค์เขาพิเศษไปเลยใช่ไหมคันแรกอ่ะให้พิเศษไปด้วย
ได้พี่ท็อปให้พิเศษเลยให้พิเศษพี่ท็อปให้พิเศษเขาบอกคันนี้เราจับไว้เลยคันแรก
เขาอุตส่าห์แบบโมโหมา
จอดหน้าโรงงานครับสองคันแรกสองคันแรก
นะครับ
มาประมาณหกโมงอะคนหนึ่ง
มี
แล้วอีกคนมาทุ่มหนึ่งอ่ามานอนนะมาแล้ว
ใช่มานอนนี่
มาถึงพอดีเราไปดูสถานที่พอดีก็เลยถามเขาเขาบอก
ปีนี้เราไม่ได้ใช้สถานที่ของบริษัทสุเรียนนะครับต้อง
สุ
ขอบคุณ ท่านประธาน สุเรียนนะครับท่าน เอ่อดู
นาม
อยู่ๆจะลืม
นามสกุล
เอ่อ
หมดแล้ว
เออขอเวลา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปิยรัตน์
อ่าปิยรัตน์จุลจักรวงศา
ดรมีนี่
ด็อกเตอร์
ปิยวัฒน์
ปิยวัฒน์ปิยรัตน์อะไร
แหมปิยรัตน์
ปิยวัฒน์นะปิยวัฒน์ไหนยินดูเงือก
ครับ
โอ้โห
มึงขยันอ่านเนี่ยเออจุลจักรวง
เออขนาดดูเนี่ย
จักรวงศา
วงศาจุลจักรวงศา
จุลจักรวงศา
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 ปิยวัฒน์นะครับ
ด็อกเตอร์ปิยวัฒน์
จุลจักรวงศา
จุลศักดิ์วงศาเป็นประธานสุริยก็ให้ความเมตตาตลอดนะครับว่าให้ไปจัดลานแล้วก็ โอเคเราก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ มาเอา ผลิตภัณฑ์มาให้เรา
มาให้ด้วยมามาแจกให้กับแท็กซี่ด้วยนะ
มา แจกพร้อมกับให้พี่น้องแท็กซี่ด้วยนะครับ ก็
มอบด้วย
เราก็เกรงใจแล้วว่าเออโอเคนี้เราก็มีสถานที่เราก็ ใช้สถานที่ของเรานะครับ
เขาวที่แล้วแท็กซี่แถวนนท์เยอะแถวนนท์เขตปทุมที่อยู่ติดๆเนอะเที่ยวนี้เราข้ามไปฝั่งเลยข้ามไปฝั่งตอนนี้จะเขตมีนบุรีเขตกรุงเทพจะมาตรงนี้ง่ายหน่อย
นะ ข้ามไปฝั่ง อ่าง่ายหน่อยนั้นมันไปออกไปนู่นนะ
ครับมาจากลำลูกกาก็จอดได้เลยนะครับ
นนทบุรีเยอะ
ใช่ครับตรงนู้นตรงนู้นจะนนท์เยอะ ตรงนี้จะฝั่งนี้มั่งแหละจะเขตกรุงเทพเขตบางกะปิหนองจอกพวกนี้แท็กซี่ทางนี้บ้างนะแบ่งกันแบ่งกัน มาก็จอดให้เป็นระเบียบนะครับจะเป็นระเบียบนิดนึง
จะมีเจ้าหน้าที่จะมีมูลที่รถตันยูเจ้าหน้าที่
ครับ
รถเข้าแล้วเข้าเดี๋ยวจะเอาต้องเอาเอากรวยไปตั้งระดับนี้เพราะเราต้องมีรถลูกกตัญญูที่จะเปิดปีกเพื่อจะเอาข้าวสารอาหารแห้ง
แต่ ใช่ ครับ อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเป็นสตังอ่าข้าวสารอาหารแห้งอ่ะ
ครับ
ใส่ประดุกประตูหลังแต่สตังเราให้มอบกับมือเลย
มอบมือมอบกับมือนะครับ
เหมือนกับทุกปี นะครับปีนี้ไม่มีไข่นะ
ไม่มีใคร
ก็จะเป็น
หนึ่งคนหนึ่งคันใช่ไหมพี่
หนึ่งคนหนึ่งคัน
มาสองคนไม่ไม่ได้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 จะเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกครั้งที่แล้วมาอ้างว่าอย่างง้นอย่างนี้
จะเอา เอาป้ายมารถมีไม่เอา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 
ขอขอหนึ่งคันหนึ่งคน
หนึ่งคนหนึ่งคันนะหนึ่งคนหนึ่งคัน
อืม สองคันไม่ได้
ไม่ต้องกลัวเขาไปเช่ามายังไงเขาก็ต้องวิ่งนะเพราะว่ามันไม่คุ้มหรอกค่าเช่ามันเกิน
อืม อย่างน้อยก็ได้ค่ารถอยู่แล้วห้าร้อยบาทนะ
ครับ
แล้วก็ได้ค่าถุงยางชีพ
ถูกจริง
อ่าเปลี่ยนทางลูกโอเคอ่ะสลับครั้งนี้ลูกอ่ะ
เมื่อยตูดเมื่อยตูดลักษณะเมื่อยตูด
เมื่อยเมื่อยหนูหนูเมื่อยแล้วพ่อรู้แล้วหนูเมื่อย
พอเจ้าพ่อยังไม่เจ้าพ่อยังเพลียอยู่เมื่อคืนใช้พลังเยอะเออ
โอเค อ่ะสลับมานอนตอนนี้
ต้องสู้ <laughs> ต้องฝ่าด่านกองสลากเข้าไป เจ้าเจ้ารอจะ
โอเค โอเค
ใจเจ้าพ่อหน่อย
สลับสลับอ่าเข้าใจ
เจ้าพ่อเมื่อยลักษณะเมื่อยตูด
อืมโอเค
นี่รักเปลี่ยนนายแจกอะไรแท็กซี่แจกห้าใบแดงหนึ่งถุงยางชีพของมูลนิธิโลกกตัญญู
ตันยู
นะครับโดยท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับท่านประธานมูลนิธิโลกกตัญญู แท็กซี่ หนึ่งพัน คันครับมาเท่าไหร่ก็ หนึ่งพัน คันนะครับ มาได้เลยมาได้เลย
แล้วก็เช้าเลยมีปลาตั้งโกนะครับประมาณสามพันตัว
มีบังโกเลี้ยง
นะครับแล้วก็มีน้ำเต้าหู้เลี้ยงเช้าเช้า
อืม
นะให้กับพี่น้องแท็กซี่นะครับได้ทาน ห้องน้องห้องน้ำเลยมีหมดนะครับอืม
เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ให้หมดความสะดวกสบายความอำนวยความสะดวกเดี๋ยวดัง พี่ท็อปจัดการไว้ให้หมดนะครับแต่ถ้า ให้มาหลังแท็กซี่นะประมาณเก้าโมงโรงทานจะเริ่มเปิดประมาณเก้าโมงใช่ไหมครับพี่แท็กซี่
สิบโมงอ่ะประมาณ
อ่าแท็กซี่เขากลับก่อนครับเคลียร์เราจะได้มีที่จอดรถ
ใช่เราต้องต้องเตรียม
ครับ
อาหารการกินตอนโต๊ะตามอะไรเงี้ยื
อ
ประมาณวันสักสิบโมงสิบโมงแล้วก็เปิดยาวไปถึงนู่นนะกลางคืนเลย
มนะครับเดี๋ยว มีเต็นท์ ใช่
อะไรหมดแล้วก็ไปเติมหาซื้อมา
เติมนะ นี่คือความตั้งใจนะครับนี่ พอไปท็อปคือตรงนั้นจริงๆอยากเปิดโรงทานนะครับเปิดโรงทาน แต่เราเปิดเป็นรอบๆอย่างนี้ดีกว่านะครับเหมือนกับวันสำคัญวันที่เกี่ยวกับ ทาง
วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ่านะครับอยู่นะครับตอนเลิกนะครับ
ต่อไปก็จะมีพวกวันมาฆวิสาขะ
อ่า
อาสาหะมา
นะครับนะ
อาจจะทำ พวกข้าวเลี้ยงพวกอะไรเนี่ย
แต่ให้ทานให้ทานที่ที่สถานที่เดี๋ยวเราจัดสถานที่นั่งทานทานให้เต็มที่จะทานสามมื้อแล้วกลับบ้านก็แล้วแต่นะแต่ทานตรงนั้นนะครับเราไม่ให้เอากลับ นะครับพอกลับคนก็เอากลับหมดนะไม่ได้
จริงๆขอบใจจริงนะ
ซอยนิมิตหก นิมิตใหม่หกสิบสี่ทับ
ทับสี่ทับสี่ครับ
นะครับหกสิบสี่ทับสี่นะครับบางคนเดี๋ยว ลองไปกดมันเขาจะมีนะขึ้นนะ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับเป็นเอ่อเป็นรถ เอ็น เจ
ติดกันเลย
ใช่ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นซอยเลยครับขึ้นซอยเลยขึ้น
ขึ้นซอยเลยครับซอยเราเลย
ขึ้นซอย
ซอยเลย ขึ้นซอยเลย
ขึ้นซอยเราเลยครับ
ขึ้นซอยเลย มาจากลำลูกกาไม่ถึงกิโลครับเข้าจากลำลูกกามาไม่ถึงกิโล
เข้ามาจาก
ถึงไม่ถึงกิโล
มัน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 เข้ามาได้หลายทางนะ
ครับมาจากลำลูกกามาจากมีนบุรีแล้วแล้วจะเข้ามาจาก
มีนบุรีลำลูกกา ถ้ามาจากกำแพงเทพอ่ะ
หทัยราษฎร์ หทัยราษฎร์ก็ได้ครับ
ผ่านไทยไทยราช
ถ้ามาจากกรุงเทพวิ่งรามทำมาลงเลยจตุรโชคเลยครับ
จตุรโชค
อ่าจตุรโชคเลยแล้วก็ปักหมุดเลยครับเดี๋ยวเขาจะพาลากพาลากมาเลยพาลากออกหทัยราษฎร์เลาะเลาะมาเลย นะ แต่สำหรับแท็กซี่เนี่ยน่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับถ้าน่าจะรู้จักกันดีนะครับถ้าแท็กซี่ ส่วนคนทั่วไปนะครับก็ Google Map เลยนะครับตามทางมาได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ
เนี่ยน้ำหมดแน่ เนี่ย เออหนูมากินกับหนูมาเลียกับหนูทำไมหนูกินน้ำเนี่ย
แต่ถ้าวิ่งมาจากมอเอ่อมอเตอร์เวย์เอ่อ วงแหวนหมายเลขเก้า ลงลำลูกกาครับแล้ววิ่งมุ่งหน้าลำลูกกาเลย จะเห็นนิมิตสามแยกนิมิตใหม่เลี้ยวขวาเข้ามาเดี๋ยวก็เจอครับ
เนี่ยก็หิวน้ำเหมือนก็หนูก็กินน้ำไม่ได้มันปากเจ็บเลยว่า
มาไป
เนี่ย
เออมันเลียนะครับพี่
กินไม่ได้อืมเลียน้ำ
จริงๆเขาจะเลียลงอะเลียเลยนะ
อืม เฮ้ยมันมีสลิงมาป่ะ เนี่ยเขาเหมือนหิวน้ำอ่ะ
โหลแล้วครับเลียแล้วครับเลียแล้วครับเลียแล้วครับพี่เลียละเลียละ
เอาลูกกิน
ทุกทีเขาเลียน้ำนะต้องเป็นเขาเออ ทุกทีจะแตะปั๊บเขาจะเลียเองนะครับอันนี้ก็ต้องเลียเลียแต่มือพี่
อืม เจ็บปากป่ะหนู ฮะ ไปไหนล่ะ
สลิงป้อนยากนะสลิงป้อนยากนะ
ไอ้เรา อาหารไม่นิดนี่
ไม่ได้นะ
จากเธอ มองตาเธอ ซึ้งเลยนิดเดียว
อย่าชมอย่างนั้นดิชมอย่างนั้นไม่ดีเอ้ยชมว่าเหมือนกันใช่ตรงลานปูนกว้างๆนะครับใช่ครับลานปูนกว้างๆก็คือลานเลยครับนั่นคือเลย
อย่างน้อย หัวใจ
ลานนั้นเลยครับตอนนี้จะมีหกล้อ หกล้อคอมมานโดของพี่ท็อปจอดอยู่หกล้อบ้านจอดอยู่นะครับจะเห็นพี่ท็อปเลยผมหันออกไว้ให้ตรงนั้นเลยครับ ช่วยประชาประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะครับคนทางนั้นประชาสัมพันธ์ต่อด้วยว่าจะมีโรงทานมาตั้งมีคอนเสิร์ตของท็อปไลน์ไดมอนด์มาทำการแสดงในวัน
เออ
ที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะครับมาร่วมกันเยอะๆนะครับ มากันเยอะๆแป๊กขอน้ำขวดมีป่ะ
กินกิน
เขามีน้ำป่ะ ไม่เย็น
เออ โอเค ข้าวพอข้าวพอ
ไม่รู้เรื่อง
เข้าไปไหน
อ่าหกสิบสี่ทับสี่เอา
จะเป็นอย่างไร มาไกล แสนนาน
ตาใสครับ
คิดถึง
แล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับวันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบนี้นะครับ
จากมาตั้งนาน
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะแต่เป็นนายไม่ได้ไปนะผมยืนยันแต่เป็นนายไม่ได้ไป
เมื่อไหร จะได้ กลั บ
อาจจะมีเสื้อไปจำหน่ายอาจจะมีเสื้อไปจำหน่ายนะครับ กำลังคัดอยู่กำลังคัดให้อยู่ตอนนี้ก็เริ่มส่งนะครับแล้วก็
แม่
ผลิตล็อตออกมาเรื่อยๆนะครับ
จ๋าแม่รู้
ใส่ของเก่าก่อนให้ได้ของเก่าครบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวของใหม่จะเริ่มผลิตมาของใหม่ก็คือ
ว่า
ลวดลายใหม่จะมีตุ๊กตา
ดวงนี้
แล้วก็อาจจะมีเป็นตุ๊กตาพวงกุญแจที่อยากที่คนอยากได้หลายคนนะครับเพราะว่าจะอยากได้เป็นนายไปติดตัวไปด้วยเวลาสะพายกระเป๋า แม่ๆเขาเนี่ยไปไหนมาไหนเขาชอบมีกระเป๋าใบใหญ่ๆอาจจะมี
อยู่บนลงสีวิไล
พวงกุญแจตุ๊กตาเหมือนคล้ายๆลาบูบู
ไกลบ้านฟ้า
ครับประมาณนั้น
คิดถึงแม่
อยากได้หมวก
กินมา
พอมีตุ๊กตามีพวงกุญแจจะเอาหมวกไหม
น้ำตามันไหล อยากกลับไป
เขา เขาใช้ยากจัดเอาเอาเอาสองอย่างนี้ก่อนอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวถึงก็เปิดช็อปกันเลยใจเย็นๆนะวันนี้น้อง
สงสัยเดี๋ยวต้องเปิดช็อปแล้วมั้ง
บริษัทใช้พลังงานเยอะครับน้องจะใช้พลังงานเยอะจากเมื่อคืนนะครับ ต้องต่อสู้กับนะ พลังพลังพลังหลายพลังนะครับผู้วิเศษต่างๆที่เขาให้ให้เลขกันนะครับนะ จนของเราอ่า
พลัง พลังสายมูพลังสายมู
อ่าพลังสายมูที่เขาไปหากันตามต้นไม้ตาม ป่าต่างๆนะครับต้องต่อสู้เขาจนได้เลขมาเมื่อวาน พลังบิกาจูนะครับ ถูจนถลอกไม่ออกได้ไงเออแหม่คำนี้มันคล้องดีมาก <laughs> นะ
เดี๋ยววันหน้าถ้าโดนอีกนะ
นะโดนอีกนะถ้าโดนอีกนะต้องผมต้องถึงก็ต้องจ้างตำรวจมาเฝ้ากันแล้วล่ะครับนะ <laughs> แป๊ะบอกเดี๋ยวแป๊ะต้องมานอนแป๊ะต้องมานอนนะครับ
งวดหน้าจะให้สองตัวสามตัวก็เอาแค่นั้นอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืมเอาไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะ จะเอาเยอะไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะ
ง่วงแล้วลูก ใจเย็นลูก กี่โมงอ่ะ
สี่ทุ่มครับพอดีเป๊ะ
อ๋ออะไรไปลูกไปไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
ไปไหม กินอะไรลูก หอมชื่นใจหลับ
เครื่องสะดวก
อะไรอีกห้านาที
ยอดยอดยี่สิบนี่เจอกัน Alive Park นะ ชั้นชั้น G หน้า เค เอฟ ซี นะ มันกันกว้างมากฟิวเจอร์พาร์ค
อืม เจอกันฟิวเจอร์พาร์คนะครับอะไรพาร์คอะไรพาร์คนะครับอะไรพาร์ค
Alive Park Hall Alive Alive
อะไรไลฟ์
Alive Park Hall หน้า
อะไรพาร์คนะ
เคเอฟซี
หน้า เค เอฟ ซี หน้า เค เอฟ ซี รังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ชั้น G
ชั้น G ชั้น G นะ นะ เจอกันได้หยิบก็มอง มองแปะ <laughs> เฮ้ย ดึงให้ดึงดึงอะไรเอาอะไรมา
น้ำใช่ไหม
เฮ้แปะเฮ้แปะที่ไรมองทุกทีไอ้นี่ต้องมียามาตลอด <laughs> ไอ้แปะไอ้แปะลองส่งให้ดิไอ้ลองส่งให้ดิดูว่าจะทำไงส่งให้ดิเอาเข้าไปหาหมอหมอหมอเข้าไป เออ นี่ ไม่ถูกกันนะเรื่อง เฮ้ยได้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เออเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออนะกระพุ้งแก้มเออเออ
อืม
โอ้ยแปะเป็นนี่หว่า
อืมเก่งอยู่แล้ว
โอเค ได้งั้นนอนนี่ไปเลยคืนนี้
ทำตั้งแต่ตอนอยู่ต่างจังหวัดแล้วทำไปเรื่อย
ไปฉีดยาตัวเอง ใช่ไหมลูก
แปะเก่งนะครับแปะเก่งนะ
ให้ไหมจูบหมอน
โอ้ย
ทำไมฮะ
โดนอีกน่าจะน่าจะโดนในตรงเนี้ยที่ว่าที่เจ็บๆนี่แหละ
เป็นไรอ่ะโดนหลัง โดนแผลครับ
อ๋อ
เออปกติมันไม่ร้องโดนเนี้ย
ใช่
ตรงนั้นไม่โดน
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เออปกติจะไม่ไม่ร้องนะ
อะไรมา ต้องบอกหมอเลยต้องให้หมอดู
เป็นไรเป็นไรเป็นไรอืม
เนี่ยที่ว่าเขาไม่พอเลียน้ำนี้แล้วเขา
กินน้ำก่อน น่าจะเจ็บคอนะน่าจะเจ็บคอ
เลียไม่ได้มันจะเจ็บคอไง เมื่อกี้ไปตรงนี้เขาร้องว่าน่าจะเจ็บเนี่ย เพิ่มมาอีกลูกแล้วลูก เพิ่มมาอีกโรคแล้วลูก
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอานะลูกนะมาแล้วไม่กิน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 แล้วไปไปไปลูกไปโอเคโอเคสี่โมงทุ่มแล้วไปไปส่งไปส่ง
อยู่นู่น ไปวิ่งก็เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่เรื่อยๆเดี๋ยวนะ ไปครับไปครับ
หมอจะต้องให้หมอ
ไปไปไปส่ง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 ไป เอาไปส่งแล้ว
หมอเวร
ไม่ต้องไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนหัวเขาอุ้มหัวเขา
ไปได้เวลาแล้วครับเอาไปส่งละสี่ทุ่ม นะครับ
โอเค
ไปนาย
เนี่ยเขาเจ็บตรงตรงปลายก็เอวใช่
ตรงคอใช่ไหมพี่พอ พอโดนก็ร้องเลย ไม่ค่อยร้องนายไม่ค่อยร้อง
ปกติโดนไม่เป็นไรนะไม่ร้องไม่อะไร
ครับเพิ่งเคยเคยร้องเลยทั้งแสดงว่าเจ็บที่คอ
แล้วว่าเจ็บ
เออนะครับ
เข้าไปที่เรียน้ำมันอยากจะเรียแบบ คืนเนี่ย มันก็
ผมบอกเลยว่า เขาเยอะเขาเป็นเยอะเขาเป็นเยอะนะเขาเป็นนู่นเป็นนี่คือ อะไรครับ ไม่เป็นไม่เป็นไอ้แป๊ะตั้งแต่ไอ้ไอ้แป๊ะละ เปิดครับเปิด นะ โอเคนะครับก็ตามนี้ ขอบคุณขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้กำลังใจเป็นนายนะครับผมส่งได้แค่นี้เข้าไปไม่ได้ ฝันดีเป็นนายบ๊ายบายลูกนะครับแต่บ๊ายบายเอ็นดูจังเลยลูกขอบคุณครับขอบคุณครับให้ดูหางให้ดูหางนี่ให้ดูหาง อ๋อพาออกไป เจ็บคอ ไม่เป็นไรฝันดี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 ทุกคนนะครับฝันดีฝันดีสวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่นะครับ
นี่มามันตรงนี้ไม่เอ๋หัวไม่ชัด
อ่าอ่า ต้องเสียบผมผมผมมีปัญหาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้สวัสดีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ